หนึ่ง สอง สามครับผมนะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายมาฮะ ปัดไปครับผมนะ ดูว่าลั่นหรือเปล่า ดูครับผมท่านผู้ชม โอ้โห สเปนมาแบบนี้กูเสี่ยวเลย ซี ดี เอ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม เอ เอฟ ซี Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ยู ไอ ดี ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม เอฟ ซี Mobile นะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้จะมาจัดแพ็คใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี Point วันนี้จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแพ็คสิบที่กำลังฮิตๆกันนะครับผมนะ เปิดแพ็คเดียวได้ ที โอ ที วาย สิบ ตัวเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันหน่อยรวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่จะมีอัปเดตแล้วก็ Thunderstruck เมื่อคืนมีบอลจบแล้วว่าตัวไหนมีโอกาสไปต่อตัวไหนจบแค่นั้นมาพูดคุยกันเลยท่านผู้ชมนะ โอเคนะ ก่อนไปเริ่มกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เอาให้ถึง เจ็ดพัน sub นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะ วันนี้วันที่สามนะครับผมก็ถือว่าเป็นวันที่ดีก็กดรับไปเลยฮะตรงนี้นะฮะ มาทุกคนมาเริ่มไปพร้อมกันนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เห็นอะไรอัปเดตมาเพิ่มเติมนะ เดือนถัดไปเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วนะ ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมในส่วนของตรงนี้นะฮะ ซองแดงประจำวันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวลุ้นแล้วไปเลยแล้วกันให้มันจบๆนะ ตอนนี้เหลืออีกสองซองนะ อันนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละ ลุ้นหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดนะ สองซองสุดท้ายนะฮะ แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะ เปิดหัวอันแรกก่อนจะไปลุ้นแพ็คสิบ พร้อมแล้วจัดมาเลยนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะฮะ ลุ้นหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดก็ถือว่า rate น่าจะดีอยู่นะตรงนี้นะฮะ ซองแดงประจำวันวันที่หกนะท่านผู้ชมนะ พร้อมแล้วปัดขวา เอฟ ซี Mobile ฮะ มา ขอลั่นๆสักทีหนึ่งหน่อยที่ขอสักพันล้านเหมือนเดากริสอะมาฮะอังกฤษนะรอบนี้นะ แอล ดับเบิลยู เฮ้ย นิวคาสเซิลกอร์ดอน ร้อยสี่นะท่านผู้ชม โอ้โห ขายไม่ได้ โอ้โหนึกว่าขายได้ท่านผู้ชม โอ้โห สุดท้ายขายได้เป็นวิฟเฟอร์ครับผมนะ ใครวะเนี่ย โอ้แปดร้อยกว่าล้านนะท่านผู้ชม ถ้าขายได้นี่คือลั่นจัดจัดโอเคก็ถือว่าได้อยู่นะซองแดงประจำวันวันที่หก อย่างน้อยก็เอาไปแลกแต้มจิ๊กซอว์ได้ในส่วนของตัวร้อยสี่นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะ เดี๋ยวอันนี้ผมไว้เปิดอีกวันหนึ่งแล้วกันนะ ลุ้นประมาณนี้พอฮะ โอเค แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะ ใครที่อยากจะเติมนะ พันห้าร้อย ตรงนี้นะ เปิดทีเดียวได้ทั้งหมด สิบ ซองนะฮะ ก็อย่าลืมไปจัดกันได้กับร้านสปอนเซอร์เจ้าใหม่ของผมนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับ Wisdom Top Up จัดให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะ จัดเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบห้า บาทก็คือเปิดทีเดียวนะครับ จัด สองร้อยแปดสิบห้า เนี่ยได้ไปเลย สิบ แพ็คนะฮะ ตรงนี้ยังมีโปรโมชั่นมากมายไอคอนคัดสรรนะครับผม FC Point หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Booster D เนี่ยก็เหลือราคาแค่ไม่กี่บาทร้อยกว่าบาทเองนะท่านผู้ชมนะ ถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนไปจัดกันได้กับ Wisdom Top Up นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะ ประมาณนี้ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มฮะ ตรงนี้ผมจัดมาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย FC นะ ก็เดี๋ยวจัด หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ เปิดทีเดียวเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด สิบ ตัวนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสได้มอรินี่ด้วยนะ ตัวแรกเนี่ยมันจะได้ลุ้น ร้อยสองถึงร้อยเจ็ด มันจะมีตัวหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ ร้อยหนึ่ง ร้อยเจ็ด อีกหนึ่งตัว แล้วก็ หนึ่งร้อยถึงร้อยเจ็ด สามตัว แล้วก็ เก้าสิบเก้าถึงร้อยเจ็ด ห้าตัว รวมๆก็ สิบ ตัวพอดีนะตรงนี้นะฮะ บอกเลยว่าแพ็คตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่กับเราเนี่ยอีกแค่ สิบห้า ชั่วโมงก็จะหมดแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีเข้ามาอีกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่แล้ว น่าจะอยู่แค่วันนี้นะ เพราะว่ามีการเพิ่งมีการอัปเดตเข้ามานะ ในส่วนของ rate ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ โอกาสก็ดีอยู่นะ โอกาสออก ร้อยห้า เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้อยู่ฮะ ร้อยหก ก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เต็มที่เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ร้อยห้า เนี่ยทรงๆนี้นะนะ พร้อมแล้วจัดมาเลยฮะ สิบ ตัวนะ ผมก็ไม่เคยเปิดเยอะขนาดนี้เหมือนกัน หนึ่ง สอง สามครับผมนะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายมาอยู่ในการ์ดใบนี้ครับผมนะ แพ็คสิบแต้ม กาลินชา หรือว่าจะเป็นมัลดินี่ หรือจะเป็นใครก็ได้ขอแค่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ขึ้นก็พอครับผมนะ เหยินโรนัลโญ่มาฮะ ปัดไปครับผมนะ ดูว่าลั่นหรือเปล่า ดูครับผมท่านผู้ชม โอ้โห สเปนมาแบบนี้กูเสี่ยวเลย ซี ดี เอ็ม ว่าแล้วมัน เฮ้ย โรดี้ว่ะ โอ้โห ถือว่าได้อยู่ครับผมนะ เฮ้ย โอ้ย ทำเป็นเล่นทุกคน โอ้โห หนึ่งพันกว่าล้านครับ แต่ขายไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ มีนั่นของโรดี้ร้อยห้าตัวหนึ่งก็ถือว่าลั่นอยู่ฮะ มีกิสมันร้อยสามฮะ มีทางด้านของ ซี ดี เอ็ม ตัวโปรดเอเวอร์ตันครับผมนะ แล้วก็ทางด้านของโอมามามูส คนดีคนเดิมฮะ มาอีกแล้ว ฟิล์มปงร้อยหนึ่งฮะ โจนาธานทามาอะไรสองตัววะน่ะ เดเคเลอร์ครับผมนะวลาโฮวิดสองตัวครับผมก็รวมๆก็สิบคนพอดีนะ ถามว่าลั่นตัวไหนก็ลั่นแค่โรดี้ตัวเดียว <laughs> อย่างน้อย อย่างน้อยยังได้โรดี้มานะผู้ชมก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะ คุ้มๆอยู่ครับผมตรงนี้นะ โอเคฮะ โอ้โห ใครอยากจัดก็ไปจัดกันได้ที่ Wisdom Top Up ตอนนี้ราคาอยู่แค่ สองร้อยแปดสิบห้า บาทนะทุกคนนะ อย่าลืมฮะ ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการเปิดแพ็คนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของอัปเดต Thunderstruck กันหน่อยนะครับผมนะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาครับผมนะ ในส่วนของการอัปเดต Thunderstruck เนี่ย เมื่อคืนมีคู่ฟุตบอลนะครับผมนะ เพิ่งจะเตะกันน่าจะเพิ่งจบนะ ใครที่เลือกไปเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะเลือกทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดนะ โอกาสเดี๋ยวผมบอกเลยน้อยมาก เชลซีจะเตะวันนี้นะ น่าจะได้ลุ้นอีกทีเนี่ย ก็จะเป็นวันนี้เลยฮะ ในส่วนของคู่เชลซีนะ โอกาสเขาบอกว่าใครที่เลือกแลมพาร์ดไปเนี่ย น้อยมากนะครับผมที่โอกาสจะขึ้น ร้อยเจ็ด นะ แทบเป็นไปไม่ได้เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าโอกาสที่เชลซีเนี่ย จะยิง ห้า ลูกใน ห้า แมตช์เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะเมื่อคืนคืนนี้จะเจอเวสต์แฮมด้วยนะ แล้วก็คู่ของแมนยูนะครับผมนะฟานเพอร์ซี่นะฮะเมื่อคืนเนี่ยก็บอกเลยนะ โล อาร์ วี พี นะทุกคนนะฮะเมื่อคืนนะฮะบอกเลยว่าก็เพิ่งแพ้ในส่วนของคริสตัลพาเลซมาหมาดๆสองต่อศูนย์นะฮะก็ยากอยู่ที่ทางด้านของฟานเพอร์ซี่จะมีโอกาสกลับมาได้นะครับผมนะในส่วนของแมนยูถ้าใครเลือกไปนะรวมถึงคู่บาซ่าแต่ดีนะเมื่อคืนก็โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบาซ่าเนี่ยชนะหนึ่งต่อศูนย์นะทำให้ทางด้านของมาร์ติเนสเนี่ยถ้าใครเลือกไปก็โอกาสที่ โอ วี อาร์ จะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยหกเนี่ยก็ยังมีโอกาสอยู่นะฮะอีโวบี้ฟูแลมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยอ่าฟูแลมเหมือนจะแพ้ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะอืมก็ยากอยู่นะแล้วก็ทางด้านของอ่า คาเบียโซเนี่ยของยูเว่เนี่ยก็โอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่ดีเนี่ยก็คือลีดนะครับผมนะก็โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะขึ้น หนึ่งร้อยห้า ได้ในส่วนของ เคเวล นะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันใครที่เลือกตัวไหนไปเนี่ยก็ลองชั่งใจตัดสินใจกันดูได้นะครับผมบอกเลยว่าก็ลุ้นเอาทุกๆแมตช์นะกันนะครับผมให้มันครบเงื่อนไขนะกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะอยู่กับเราเนี่ยอีกน่าจะไม่กี่วันแล้วนะเดี๋ยวผมดูปฏิทินให้ฮะ Thunderstruck ตรงนี้เนี่ยจะอยู่กับเราอีกแค่สิบสามวันแล้วตรงนี้ก็น่าจะครบแล้วนะถ้าเกิดเงื่อนไขเขาเตะครบเนี่ยก็จะประกาศ โอ วี อาร์ มาแหละว่าตัวไหนได้ไปต่อตัวไหนไม่ได้อัพเพิ่มแล้วอะไรประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ Thunderstruck ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังกันนะสุดท้ายนะครับผมนะขอปิดท้ายด้วยฟุตบอลนะส่วนฟุตบอลในส่วนของโบอี้กับแอนดิสเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมาช่วงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะฮะเดี๋ยวผมดูตารางให้นะสิบเอ็ดกุมภาพันธ์จะเป็นช่วงวันอังคารนะก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นสิบเอ็ดหรือสิบสี่นะแต่แน่นอนว่าสองตัวนี้น่าจะมาเป็นคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นเจอกับบาเยิร์นมิวนิกใครที่ชอบแอนดิสใครชอบโบอี้ก็อย่าลืมชั่งใจตัดสินใจกันดูได้นะครับเพราะว่า โอ วี อาร์ เนี่ยถ้าเกิดทีมไหนชนะบวกสองแน่นอนในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดมีอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยแน่นอนผมจะมาอัปเดตข่าวๆให้ท่านผู้ชมฟังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะโอเคก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน